อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ Land Bike นะ
ครับ
วันนี้เรามา test drive กันอีกแล้ว
ครับ
หลังจากครั้งที่แล้วที่เราเอา cruiser
โอ้โห
ไปขี่นะเฮ้ยเรามีอะไรที่แบบเฮ้ยสมาชิกเขาชอบนะ
ชอบอ่ะ
แบบว่าเราชอบเอาแบบจักรยานแปลกๆเรื่อยไปขี่
อ๋อครับ
คราวที่แล้วเรา cruiser ไปขี่มีแต่คนบอกเท่มากเลยนะ
อ่า
แต่
มันมันหายากเนาะตั้งแต่ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ใช่ ใช่แต่แต่คนดูอะเท่นะเท่มากเลย
แต่แม่งคนปั่นนะ
แต่คนไปนี่เหนื่อยนะ
ขากลับขากลับขาไปไม่ได้
ไม่หรอกเพราะเพราะเรายังไม่ชินรถเราไม่รู้ว่าเบรกยังไงจังหวะเบรกยังไงเนี่ยโอ้โหแบบตอนแรกๆแทบแย่เลยนะแต่ตอนหลังๆตอนเข้าฝักแล้วดีนะ
เราไม่รู้จังหวะไม่รู้จังหวะ ใช่
นะแล้วก็งวดหน้าเราจะลองเอาสามล้อไปบ้างไหม
ได้
ได
อ่านะ
โอ้โหดีเลยอ้ยากอยากเหมือนกันเลย
โอเคนะ
อ่าฮะ
ได้ได้
นะพี่แลนเนี่ย Land Bike จะมีจักรยานให้เยอะแยะเลยนะก็คือว่ามาลองขี่ได้ตรงนี้จะมีสถานที่ให้ลองขี่
ใช่ ครับ
แล้วก็ตั้งบัตรประชาชนไว้แล้วเอาของแกไปขี่ได้
ครับผม
ได้ไหม
ได้ได้
ผมผมพูดถูกไหม
ถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวนะ เพื่อความสบายใจอะพี่แลนถ้าเกิดสมาชิกเนี่ยเขาเขาอยากจะไป test drive มั่งเนี่ยได้ใช่ไหม
ได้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 หมดเลยครับ
เอาจักรยานไปลองขี่ตั้งตั้งบัตรประชาชนไว้ที่พี่ใบเดียวแล้วก็ขอยืมเอาไปลองขี่ก่อนแล้วค่อยเอามาคืน
ไม่ไม่ต้องบัตรขนาดนั้นหรอกครับพวกกันมาได้เลยครับไม่เป็นไรครับครับ
เอาเหรอ ได้เลยใช่ไหมทิ้งทิ้งทิ้งรถไว้
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไว้
เอาทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไว้อ่าก็คือว่าสามารถเอาไปขี่
เออครับ ได้ได้เลย
รอบๆบริเวณนี้ได้เลย
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ให้ให้ให้ดูว่าเอ๊ะขี่ระยะทางสักห้าหรือสิบโลแล้วเป็นยังไง
ได้ได้นั่นได้หมดเลยครับครับได้ได้
แล้วค่อยมาเอา นะ ต้องถามเจ้าของก่อนนะเดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยว
ได้ได้ มาได้เลย
<laughs> นะนี่เห็นไหมนี่พี่แรงแกบอกไม่ต้องตั้งบัตรเลย
เอาไปเลย
ไม่ต้องตั้งบัตรประชาชนไว้เอารถจอดไว้พอ
อ๋อจอดไว้ก่อนแล้วทิ้งกุญแจไว้ด้วย <laughs> โอเค
<laughs> อ่าไม่หรอก คราวนี้วันนี้วันนี้ด้วยความที่ช่วงนี้น้ำมันแพงมากเนาะ
ครับ
โคตรแพงเลย
โคตรแพง
แพงมากแพงเพราะใครวะเนี่ย
วันนี้เติมมาเกือบห้าสิบบาทแล้ว อียี่สิบเกือบห้าสิบบาทแล้ว
ครับ ครับ
เราก็เลยเน้นที่รถจักรยาน size mini
ครับ
นะวันนี้เราเราไม่เอาแต่ก่อนเราเอาพวกไฮบริดเสือภูเขาไป
อ่าฮะ
วันนี้เราจะเอาเน้น size mini
ครับ
ยี่สิบนิ้วสิบหกนิ้ว
size mini คือประมาณยี่สิบนิ้วหรือต่ำกว่ายี่สิบนิ้วสิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้วอ่าได้
คือเราเน้นว่า
ที่พับได้บ้างไม่พับ
พับได้พับได้แล้วก็สามารถสามารถ
เอาขึ้นรถใส่รถเก๋งด้วยอะไรเงี้ยสะดวก
อะไรนะเอาขึ้นรถใส่รถเก๋งใส่รถอะไรแล้วไปปั่นได้
ใช่ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมัน
ครับ
นะก็คือเราจะเน้น
ลดโลกร้อนด้วย
เน้นเน้น size size mini
ลดโลกร้อนด้วย
size mini เพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะใส่รถไปปั่นหรือว่าเราปั่นจากบ้านขึ้นรถไฟฟ้า
ครับใช่ตอนนี้
ใช่
เอาเนี่ยอย่างเงี้ยคันเล็กๆอย่างเงี้ยหิ้วขึ้นรถไฟฟ้าได้
เขาอนุญาตแล้ว อันนี้ก็ได้นะอันนี้น่าได้อยู่นะ
ได้ได้คันเล็กๆเนี่ยได้
ได้
ก็คือ
ขึ้นรถลงเรือให้เรือลงใต้
ขึ้นรถลงเรือไปเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์นะเราก็เลย
เหลืออย่างเดียวเหลือถนนพี่
วันนี้เราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถนนเพิ่มน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ
เดี๋ยวดีแล้วตอนนี้เริ่มปรับสภาพแล้วถนนดี
เริ่มปรับแล้วใช่ไหม
แต่ผู้ว่าดีนะ
ผมผมผมเห็นฟุตบาทเดี๋ยวนี้ผมแถวแถว
ใช่ใช่
เหยียบเลย
ลาดพร้าวอ่ะฟุตบาทเรียบแล้วนะ
โอ
เริ่ม้ปูพื้นปูอะไรแถวรามคำแหง
บ้านผมก็ปูใหม่แล้วนะเริ่มปูใหม่บางช่วงแล้ว
ใช่ใช่เริ่มปูใหม่เยอะเลยนะถือว่าโอเคนะ
ครับ ครับ
ใช่
เนาะ
ประมาณนี้
ก็คือว่าเราเลยเน้นไซส์เล็กนะฮะว่าวันนี้ผมใช้ Dahon สิบหกนี้วันนี้นะ ก็คือเน้นรถไซส์เล็กนะฮะจะได้พกพาง่ายนะ <coughs> เดี๋ยวจะลองปั่นกันไปที่ไหน
ตลาดดอนหวาย
วัดดอนหวาย
ร้อนไหว
โอเคโอ้โหนี่คุณมีอุปกรณ์ติดกล้องอะไรแบบ
ครับผมได้
ผมไม่มีอะไรเลย
โอ้พูดมากคนจะไม่ดูแล้วไปดีกว่านะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะใส่ที่คล้องคอตรงนี้นะฮะ
ครับผม
เนี่ยคล้องคอไว้ตรงนี้ โอเค ไปแล้วครับอันนี้เราจะใช้ดาวฮอนล้อสิบหกนิ้วนะฮะ เป็นไงเป็นไง feel ดีไหม Dahon คันนี้ก็โอเคเลยอะ แต่ว่าแฮนด์เอียงหน่อยเดี๋ยวต้องปรับหน่อย
ผมผมใช้อยู่ในเกียร์ห้าก็ไหลๆสบายกว่า ที่โด
เข้าร่มก่อนเข้าร่มนิดนึงเข้าร่มนิดนึง เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน
เริ่มก่อนนิดนึง
แฮนด์มันเอียง
เอาไปด้วยตามไปด้วย
ขอปรับนิดนึง เฮ้ยลื่นว่ะ Dahon นี่ก็โอเคใช้ได้นะ
ไอ้ยา แรงว่าผ่าน
บอกแล้วยังเหลือเยอะ
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be, I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting. Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be, I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
อ่า
เอา
มาแล้ว
ไป นำครับผม ซื้อมาไหมเนี่ย
ถึงเร็วจังอ่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปวัดวัดจีน
อ่ะ เหรอพาไปตลาดน้ำอยู่ไหนจ๊ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ทำไมก่อนผมมา
ไปไป ไปต่อไม่มีเหรอ ไปต่อเป็นสวนผลไม้